มื้อนี้นนทิยามีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันของพ่อดาวงวดที่ผ่านมาแนวทางของพ่อดาว เข้าหกหนึ่งนะคะเลขออกหนึ่งหกเพิ่นให้เลขหลายโตนะคะสำหรับงวดนี้ให้มาแล้วฝันหน่อยๆฝันบ่หลายให้แค่ สามคู่นะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ พา เอฟ ซี มาตามแนวทางของพ่อดาวเบิ่งเบิ่งพี่น้องแนวทางของพ่อดาวงวดที่ผ่านมา มีทั้งหกหนึ่งมีทั้งหาหนึ่ง มีทั้งเก้าเก้ามีทั้งเก้าแปดเลขออกหนึ่งหกให้หกหนึ่งออกหนึ่งหกให้เก้าศูนย์ออกศูนย์หก คือให้บ่ถูก <laughs> ให้ให้เก้าศูนย์ออกศูนย์หกให้หกหันึ่ง
ม นกับมันกับฝัน
ออกหนึ่งหกถูกบ่พ่อดาวได้ซื้อบ่
มันกับฝัน ฝันกับฝันโดนอะเนาะฝันเจียวว่าหัวหน้าหม่องนี้มันจักมัน
ฝันจะต้องงวด
หาหนึ่งหรือหกหนึ่งแต่เลยบอกทั้งหาหนึ่งกับหกหนึ่งมันมันออกหกหนึ่งหนึ่งหกเออ
บ่มันบ่มั่นใจ
จะมันออกหนึ่งหกหรือหนึ่งหรือหกหนึ่งก็จะบ่ จำได้แต่ว่ามันบ่สองตัวนี่แหละว่าซั่นฝันเห็นหัวหน้านี่
จ้า จ้า
ก็เลยบอกหาหนึ่งกับหกหนึ่ง กับบ้านเลขที่บ้านปลูกไม้ก็คือหนึ่งเก้าศูนย์บัดนี้ก็ มันก็มาออกศูนย์หกนี่
อืมออกศูนย์หก
เพราะว่าเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันก็หมุนไปใส่กัน สิได้เยอะทั้งเลขหนึ่งทั้งเลขศูนย์
คันนั้นเลขเรือนเนาะเป็นหนึ่งหกศูนย์คือสิได้เทิงบนเทิงล่างเนาะ
ก็นั่นแหละ
อ่ามันเป็นหนึ่ง <laughs> มันเป็นหนึ่งเก้าศูนย์เนาะ
เออ บัดนี้งวดนี้ฝันฝันมือมือเลขออกแล้วนี่แหละ
ฝันต่องวดเลย
เออฝันตองวันเลย
แต่ว่าบ่ทันมีเวลาไปสัมภาษณ์เนาะยาก
ฝันว่า พอผู้สาวเก่ากับแม่ผู้สาวเก่านำ บ่มันจมทุกทุกงวดแต่ก่อนนั่นเพิ่นเคยมาจมให้ว่าบ่ไปขอว่า
จ้า
แม่น
บัดงวดนี้นี่นำไล่ขากันเลยบัดนี้
ไม่เพิ่นตะศูนย์แห้ง
เออไล่ขาไล่ขาไล่ทั้งจมทั้งถือขวานถือไม้ไล่
ไล่ขาย้อนว่าบ่ไปขอจักเที่ยติ
ขา เออ
แม่
เป็นตาย้านมันก็คิดว่าความฝันในคนชิงลูกเลยอ่ะไม่คือจังไรกันครับแต่ว่า แต่นี่ จังไดยังเงินเทิง
เอาเว้าเว้าก็เว้าแม่เฒ่าแม่เฒ่ากับผู้กับพ่อ กับพ่อเฒ่าผู้สาวเก่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่ปัจจุบันนี้
ผู้พอตายแล้วดิ
ผู้แม่แม่ยัง
จัง เออสิแม่สิแม่ย่างไปจังซี่ล่ะ
อืม
เออ แม่สิแม่สิย่างอยู่ ว่า เออ
ตีว่าจัง ได๋พ่อดาว
โอ้ยก็ตีง่ายโลดแล้วเนาะ
ตีคือกันกับหนูบ่หนูสิตีศูนย์เก้าได้นี่ผู้เฒ่าศูนย์ครับปานนี้
มีเลขสามตัว
อย่าอย่าเอาหลายคู่เด้อ
มีเลขสามคู่ เออมีเลขสามคู่เท่านี้ล่ะ
มีคู่ใดแน่เลขตี
มีศูนย์หก
ศูนย์หกมันออกเลยไหม
เออ กับเก้าศูนย์
เก้าศูนย์หรือศูนย์เก้า
เก้าศูนย์ เออ
เก้าศูนย์
กับเก้าหกนี่เท่านั้นล่ะ เออ
อ๋อพ่อดาวตีเจ้าของเป็นหกบ่
เออ
ผู้เฒ่าก็ตีเป็นเก้าเลขเก้าหก
บัดนี้เลขสามตัวเอาเลขสามตัวเอาอ่อนสี่ศูนย์หก
กับผู้เฒ่าศูนย์ สี่มาแต่ไส
คือว่าผู้เฒ่ายายน่ะมันก็ยังมีชีวิตอยู่
อืม
ผู้ผู้ผู้ชายเพิ่นตายไปแล้ว ก็เลยตีน้ำศูนย์เจ้าของตีน้ำหกก็เลยตีสี่ศูนย์หก
อืม
มีเท่านั้นน่ะเลขเข้า คันบ่เข้าลาวก็ไปเข้าเลขไง
อันเลขสองตัวนี่ตีศูนย์หกเก้าศูนย์เก้าหกเน้นตัวใดเน้นชุดใดเลขสองตัว
เน้นก็สิ เน้นศูนย์หกนี่ล่ะ
ศูนย์หกตัวเก้านี่
เออ
ออกไทยแล้วสิออกลาว
เพราะว่างวดว่าหันบอกกัน บอกเก้าสี่กับเก้าหกมันมาออกเก้าสี่ไหม เลขเล่าไหม
อื
ออกเก้าสี่นี่งวดว่าหันว่า
อืม
ม
แม่น
เออ เก้าเก้าก็ออก เก้าเก้าออกก่อน
แม่นแม่นแม่นก็ก็ออกก่อนก่อนสิไปสัมภาษณ์พร้อมจำได้เลย
เออก่อน แต่ว่าออกเส้นสองออกเส้นสองนี่
อืม
มันออกมันออกมันออกเก้าสี่
อืม
ขึ้นลงมาอีก
เราเรียกแพงมากอะหนึ่งหก
<laughs> ออกเส้นเก้าเก้าเส้นเก้าสี่
เพิ่นให้เลขตัวเก่า ให้เลขตัวเก่านี่นี่ให้ตัวมันออกไทยแล้วนี่
เออ
พ่อดาวฝันเห็นพ่อแม่ผู้สาวเก่ามาไล่ขาบ่ไปขอไปแต่งลูกสาวเพิ่นจักเที่ย เพิ่นตีเพิ่นตี
ตีเอา เอฟซีตีเอา
ศูนย์ให้พ่อดาวพ่อดาวเป็นหกผู้เฒ่าก็เป็นศูนย์ให้ก็ตีเป็นศูนย์หก แล้วผู้เฒ่าศูนย์ก็ตีเก้าศูนย์ ผู้เฒ่าศูนย์ให้เพิ่นเพิ่นก็เป็นเลขหกผู้เฒ่าเป็นเก้าเพิ่นตีเก้าหกสำหรับเลขสามตัวสี่ศูนย์หก เลขทั้งหมดทั้งมวลนี่เน้นศูนย์หก สามารถไปได้ทั้งไทยทั้งลาวแม่นบ่
เออ
อื
ไปเรื่องเรื่องราวเพราะว่า
ม
ว่าหันได้เก้าเก้ากับเก้าสี่เก้าหกมันก็มาออกเก้าเก้าแล้วมาออกเก้าสี่ ถูกไหม
อืม เพิ่นเพิ่นฝันฝันถูกแทบทุกงวดเด้อพี่น้องแต่ว่าเราต้องซื้อให้เป็นเนาะต้องต้องเอาให้เป็น
เล่าไหม
เพิ่นฝันบางครั้งมันก็บ่เป็นแต่เป็นเลขมันก็เป็นเลขมันก็ไปได้ทั้งไทยทั้งลาวแนวทางของพ่อดาว
เออ โอ้วันนี้ได้ลงไม้ลงมือกันเลยเพิ่น แต่ของนี้ล่มนี้ตายเพิ่นนี่นี่พระเจ้าเลยขาไป
จำบ่ได้ที่เพิ่นอายุเท่าใดพ่อเฒ่า
ว้ายว้ายละโนนกับคนละเออ
พ่อเฒ่าเก่า
กับคนละหม่องละบอน
ตอนเพิ่นตายอายุเท่าใดบุ
จักเท่าไหร่
ตายแต่โดนแล้วเด้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออโดนนะโดนนะ
แม่ถ้าแม่เฒ่าก็อายุเท่าใดบ่รู้
จ้าว่า ว่าไปคุณพระเจ้า
ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนาะ
เออ ออกออกออก ออกได้นี่ละเลข บ่ออกเล่าก็ออกเลขไง มันคัก
แล้วใกล้ๆมื้อถ้าฝันเป็นโต ทักมาในเด้อสิไปสัมภาษณ์
เออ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 
เพื่อฝันเป็นโตเพื่อเพิ่นมาให้เพิ่นบ่สูนแล้วหาเพิ่นเอาเลขมาให้นะแหม
งวดว่าหันมือเลขสวกว่าฝันว่าเฮ็ดบ่วงหางหนู
จ้า
ก็ตีว่าเป็นหกเป็นศูนย์อยู่ดิ เพราะว่าบ่วงหางหนูมันเป็นบ่วง
อืม
แล้วก็เป็นเลขหกเลขศูนย์นั่น
อื ม
น้อยนะลงมาลูก
นะ เออ แห่งมันเป็นเลขหลายตัวพอดงวดเลขใหญ่บางหัน
อุ้ยงวดนั้น
เลยบ่
งวดที่ผ่านมานี่นอนก็บ่เป็นนี่ดอกเขาเจ้าเล่นอันนี้เนาะ เขาเจ้าเข้าดาวเล่นกินปีใหม่กันก็เลย เลขก็บ่คักบ่มัน ค่ะมันฝันก็สิฝันงวดนี้ทั้งเลขที่ผ่านมามันบ่ได้ออกตรงมือเนาะมันเคยออกวันที่หนึ่งหรือวันที่สิบหกไปออกวันที่สิบ ออกวันที่สิบเจ็ดออกวันที่สองจังซี่พี่น้องแต่ว่างวดนี้ก็ออกวันที่สิบเจ็ดงวดที่ผ่านมาออกวันที่สองก็บ่รู้ว่า
มื้อแรกออกล่าว่ามันเตียว
จ้ามื้อแลงวันหนึ่งออกเล่าคลิปนี้สิสัมภาษณ์อยู่วัน
อืม
จันทร์เด้อค่ะบ่รู้ว่าเราจะได้ปล่อย ภายในวันจันทร์บ่เพราะว่าคลิปหลายว่าหนูเพิ่งไปถ่ายคลิปแม่ย้วนมา
ปล่อยแม่ปล่อยแม่ออกดิ ออกดิออกดิปล่อยเลย
<laughs> พ่อดาวว่าปล่อยแม่ปล่อยแม่พุ่นน่ะ
ออกดิปล่อยเลย
อยากให้ปล่อยอันว่า
อืมอืม
ไปก่อนก็ได้ดอก
เอาเดี๋ยวสิปล่อยก่อนแม่ย้วนนะแม่ย้วนสิปล่อยคำๆเนาะ
ปล่อยปล่อยปล่อย อืม
สรุปว่าแนวทางของพ่อดาวมีส่ำนี้เด้อค่ะเพิ่นบอกอยากเพิ่นอยากให้ปล่อยเพิ่นว่าเพื่อนไปลาวนะคะเพิ่นให้ศูนย์หก เก้าศูนย์ เก้าหก
ว่าหัน
เลขสามตัวสี่ศูนย์หกเลขทั้งหมดทั้งมวลนี่เน้นศูนย์หกหางเดียวสามารถไปได้ทั้งไทยทั้งลาวนะคะเพิ่นอยากให้นนทิยาปล่อยคลิปให้เดี๋ยวสิปล่อยให้
ว่าหันก็ไปตั้ง ว่าหันไปอัน อืม ไปเก้าเก้ากับเก้าสี่แล้ว ปล่อยว่าหันไหม
สิฟ้าวไปรับร้านมันบ่
อืม บ้านครับ อืม โอ้พอดี
อ้าวเพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้หลายตัว เอฟ ซี สิบ่ได้ มีเงินลงทุนให้น้อยๆฟ้าวไปแล้วไปหาร้านแล้วอ้าขอบคุณพ่อดาวหลายๆเด้อให้
ปล่อยปล่อย
เอฟ ซี สวัสดีนำเด้อ
ย่างไปแล้วค่ะ
ไปรับร้านไปโรงเรียนแล้วสิตัดคลิปลงแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวคลิปไอ้ไม่ย้วนคอยลงมืดๆเอาเนาะ